อ่ามาองค์สุดท้ายของวันนี้นะครับ องค์สุดท้ายของวันนี้ เป็นเหรียญเม็ดแตง เหรียญเม็ดแตงนะครับ เหรียญเม็ดแตงขนาดก็ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เอาเป็นนิ้วโป้งแล้วกันนะครับ อ่าขนาดใหญ่กว่านิ้วโป้งหน่อยเล็กกว่านิ้วโป้งนิดนึงครับ อ่าผู้หญิงใส่ได้ผู้ชายใส่ดี เด็กๆใส่น่ารักเลยครับ เนื้อเงินลงยานะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับรุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบสี่ สร้างในวาระครบรอบเก้าสิบสี่ปี เนื้อเงินลงยาสีน้ำเงินนะครับตรงนี้ หลวงพ่อรวยวัดตะโกสร้างปีสองห้าห้าเจ็ดนะครับ รุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบสี่ สร้างในวาระครบรอบเก้าสิบสี่ปี เหรียญเม็ดแตง ขอเปิดราคาที่ เม็ดแตงนะครับขอเปิดราคาที่ แปดพัน บาทครับ ขอเปิดราคาที่ แปดพัน บาท เลี่ยมมาสวยงามเลยนะครับ ขอเปิดราคาที่ แปดพัน บาท เหรียญเม็ดแตงนะครับหลวงพ่อรวยวัดตะโก รุ่นอายุวัฒนมงคลเก้าสิบสี่นะครับดูไซส์นะครับ ไซส์พอๆกับเล็บนิ้วโป้งเลยนะครับ